สวัสดีค่ะ copper dev ak. channel ค่ะ พบพ้อกันอยู่เกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ลงอยู่เกาะพะงันนะคะ กะตั้งแต่เริ่มขึ้นโครงเหล็กผูกตาข่ายนะบ่ได้ถ่ายไว้ค่ะ เพราะว่ากะเราก็เฮ็ดงานไปนำพอดี มื้อนี้ฝนตก เป็นมื้อแรกค่ะ ที่ตั้งแต่เรามาเฮ็ดงานอยู่นี่ได้ประมาณสิบ สิบเอ็ดมื้อแล้ว เพิ่งฝนตกเป็นมื้อแรก เดี๋ยวหนูให้เบิ่ง ยาว ยี่สิบห้า เมตรนะคะ แต่ว่า ณ ตอนนี้ถ้าจบอีหลีก็น่าสิประมาณจัก ยี่สิบแปด เมตรค่ะ ความยาว ส่วนความสูงก็โดยเฉลี่ยประมาณจักเท่าใด สองครึ่งบ่หรือสามอ้าย
ประมาณสองเมตร
สองเมตร มื้อนี้ได้ผู้บ่าวเวียดนามมาปั้นงานให้ หันหน้ามาดู อาจารย์ <laughs> หันไปเพราะว่าเห็นนม เดี๋ยวสิถูกแบน โอเค ฝนมันตกค่ะ นี่ประมาณจัก จักโมงแล้วเธอ ประมาณเกือบบ่ายสี่โมงแลงค่ะ เฮ็ดกันอยู่ เอ่อ ช่วงขึ้นโครงเหล็กมัดตาข่ายเฮ็ดกันอยู่สี่คนค่ะ มีหนู มีลูกชาย มีช่าง แล้วก็มี เอ่อ เด็กน้อยมาช่วยคนหนึ่ง ช่วงขึ้นปูนหน้าแรก เอ่อ มีพี่คนหนึ่งเพิ่นมาช่วยค่ะ พอดีรู้จักกันทาง Facebook แล้วก็เป็นผู้ติดตามทาง YouTube เนาะ เพิ่นก็มาช่วยงานเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ เอ่อ คลิปหน้าหนูอาจสิถ่ายลง เพราะว่ามื้อนี้น่ะพักกันเบิดแล้วค่ะ เพราะว่าฝนตกเนาะ ละมือแล้ว แต่ว่าสิเหลืออยู่ตรงนี้ที่ช่างเพิ่นลองปั้นลายทดสอบเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด ทดสอบปูน ทดสอบทรายค่ะ แต่ว่าฝนก็บ่เป็นใจเรา ช่วงนี้ขึ้นไปแล้วเดะค่ะ แต่ว่าไหลลงมาเบิด นี่สิได้แต่หม้องนี้ คุมไว้ทันค่ะ ก็เลยลองแกะเบิ่ง ขออภัยที่ต้องแก้เสื้อเฮ็ดนะคะ เพราะว่า อั่น จื้นหลายเพิ่นก็เฮ็ดยาก ข้างหลังบ่เรียบนะคะ ข้างหลังก็เป็น texture หินคือกัน เดี๋ยวหนูสิพาย่างไปเบิ่งข้างหลังนิดหนึ่ง อันนี้น้ำขึ้นประมาณสาม สาม สามจุด แต่ว่าไปไปมามา มามาไปไปก็น่าสิประมาณสี่ห้าจุดแล้วเดะเนาะเธอ
ฮะ
น้ำออกประมาณจักจุด
สิบจุดพุ่นแหละประมาณประมาณแปดจุด
สิบจุด อันนี้หนูเอียงกล้องไปทาง อั่น ซ้ายมือหลายบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิติดบ้าน ติดบ้าน อั่น ลูกค้า อ๋อ นะ หม้องที่เรามาเฮ็ดนี่เป็นปางช้างนะคะ ปาง ปางช้างเกาะพะงันนะคะ ช่วงที่ข้ามมา หนูมาฮอดประมาณจักวันที่หก ที่หกที่เจ็ดเดะเนาะที่เรามาฮอด
แปด
อ๋อ วันที่แปด วันที่แปดธันวาค่ะที่มาฮอด
วันที่หกก็เดินทาง
แล้วก็ได้เริ่มงานประมาณวันที่เก้าค่ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่เท่าใดแล้ว สิบ เมื่อวานเลขออกเด้เนาะ มื้อนี้วันที่สิบเจ็ดค่ะ งานก็ประมาณนี้แล้ว ทางหลังยังบ่ทันได้ใส่ปูนรอบแรกเด้อค่ะ แต่ว่าเดินท่อไปเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวบอกก่อนว่าอ่างนี่ อ่างนี่ลูกค้าเพิ่นเฮ็ดเองเด้อค่ะ อ่าง อ่างหรือบ่อ บ่อหรืออ่างก็แล้วแต่นะคะ ตามรูปนี่ก็คือลูกค้าเพิ่นเฮ็ดเอง เดี๋ยวส่วนพวกหน้าน้ำที่เป็นที่เหลือนี่ก็สิมีลานมาเบิดอะค่ะ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะปั้นต่ำๆลงมาเนาะ
ได้ไหมอย่างเงี้ย
ปูนที่ใส่ในคลิปนี้นะคะ ทั้ง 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 ทั้งปั้นอยู่ตรงนี้ ทั้งปั้นอยู่จุดนี้ แล้วก็ขึ้นหน้าแรกเราใช้เป็นปูนเสือ เสือเขียวก่อฉาบเท ห้าสิบกิโลค่ะ คือบอกจำนวนกิโล บาง บาง บางเขียวมันก็มีเขียวสี่สิบกับเขียวห้าสิบแม่นบ่เธอ อันนี้เขาเว้าถูกบ่นี่
เออ มีมีมีซุปเปอร์
อ่า มีซุปเปอร์กับ อันนี้เอิ้นหยังนี่
ปูนเขียวเสือเขียว
อันนี้เอิ้นเสือเขียว อ๋อ เสือเหลืองมีบ่
เอ๊ะ
เสือโคร่งมีบ่
เสือเรืองอายุโคกร้อยเลยเหรอ
<laughs> เสือโคร่งมีบ่ <laughs> เสือดาว ก็ว่ากันไป เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางหลังหน่อยหนึ่งจ้ะ อันนี้ก็มาพบพ้อกับทางหลังเราแล้วเนาะ เป็นจั่งใดคะ เปบ่ <laughs> ตลกละติ ไปเบิ่งทางหลังงานค่ะ ไป ข้างหลังจะเป็น เป็นประมาณนี้ค่ะ คือจั่งลี่เว้าเนาะ ลี่เว้าอีหลีเด้อค่ะ เพราะว่าอั่น อันนี้ลูกชายเพิ่นมาขึ้นปูนหน้าแรกไว้ก่อนมื้อนั้น ได้ประมาณนี้ค่ะ ส่วนที่เจาะเป็นช่องๆไว้นี่ เราไว้สำหรับเดินท่อขึ้นค่ะ ท่อเมนหลักสิเป็นท่อสามนิ้วค่ะ ส่วนแยกเข้าจะเป็นท่อสองนิ้ว ค่อนข้างที่จะหลายจุด แต่ว่าเพิ่นลูกค้าเพิ่นสิใช้เป็นปั๊มห้าแรงค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่าเวลาติดตั้งปั๊มเข้าไปแล้วจะเป็นยังไง น้ำนะคะ โอ้โอ้โอ้ ไก่สร้าง นี่ค่ะ ขึ้นค่อนข้างหลายจุด เราใส่บ่อนวาล์วไว้คุมน้ำอยู่ข้างหลังหมดทุกจุดเนาะค่ะ เพราะว่ายังบ่รู้เลยว่าปั๊มสิไว้ตรงไหน ถ้าไว้ท้ายหรือหัวสุดก็ มันส่งไกลนี่เราต้องใช้บ่อนวาล์วคุมไว้นำอะค่ะ เพราะว่าอันนี้มันบ่แม่นตกธรรมชาติเนาะ มันตกบังคับเอง มันก็เหนือการควบคุมอยู่ พวกท่อพวกหยังเราก็ต้องใช้บ่อนวาล์วเป็นตัวคุมน้ำไว้ ประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่ อันนี้ลูกค้าเพิ่นเทพื้นไว้ให้ค่ะ หนาประมาณจัก หนาเติบค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราสิเฮ็ดเคิร์ฟกันน้ำไหลหลังอีก เพราะว่าบางจุดก็ยังสิมีขังอยู่ อย่างเช่น จุดพู้นค่ะ พอดีน้ำฝนมันตกมาแล้วเราเห็นแล้ว หนูก็สิเฮ็ดเป็นเคิร์ฟสูงมาแหน่กั้นไว้แล้วก็ เอ่อ อิหยังล่ะ อิหยัง <laughs> ช่อง จ่งช่องไว้ให้น้ำมันดันหน้าได้เนาะค่ะเนาะ แบบว่าถ้าเกิดว่ามีน้ำฝนหรือว่าน้ำรั่วน้ำซึมอิหยังก็บ่ให้มันขังในนี้ก็ให้มันออกไปข้างหน้าเลยจั่งซี้ค่ะ อันนี้เจาะช่องไว้แล้วเรียบร้อย ไว้สำหรับเข้าไปเฮ็ดนู่นนี่นั่นข้างใน ข้างในสิเป็นประมาณนี้บ่ได้ฉาบแล้วเด้อค่ะ เป็นลายอะไร
ลายที่เคยเคยทำมาประมาณนั้นแหละ
แต่ว่าจะไม่เน้นขีดให้มันแตกๆเยอะ เพราะว่าอะไร
แต่ว่าเขาบอกว่าแบบนี้มันไม่สวย
แบบไหนไม่สวย
เนี่ย
อ๋อ ก็คือว่าอัน อันนี้หินธรรมชาตินะคะมา
แล้วก็สีสีเขาบอกว่าสีอาจจะไม่ค่อยสวยครับเลย
มันเนียนไปเหรอ มันกลมไปเหรอ อันนี้เธอพูดเองหรือว่าลูกค้าพูด
คุยกับคุณปาล์ม
อ๋อ อ๋อ คุณปาล์มเนาะ แต่ว่ามันก็กลมจริงๆแหละ แต่ว่าเขามักหมองนี่ อันนี้หินจริงนะคะที่ลูกค้า
ยับเลย
มานี่ การยับยุยี่ จุดนี้สิเป็นจุดที่อั่นลูกค้าเพิ่นสิขยาย เอาช้างมาไว้อีกตัวหนึ่ง เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นมีช้างสองตัวแล้วค่ะ แต่ว่าอยู่หม้องนี้นะเพิ่นจะเอาช้างมาลงตัวหนึ่ง ก็น่าจะอยู่จุดพู้นค่ะ ที่เพิ่นช้างเพิ่นสิปล่อยไปตามป่าเขียวๆนะคะ แต่ว่านี่ก็คือกั้นไว้ให้โซนแบบว่าลูกค้ามานั่งมาหยังอาจจะมีคาเฟบ่แม่นบ่อ้าย
เป็นแบบมองรับรองลูกค้า
อ๋อ เป็นหม้องรับรองลูกค้านั่นล่ะ ลูกค้าส่วนหลายก็สิเป็นชาวต่างชาติค่ะที่เพิ่นมา เพราะว่าจุดที่เพิ่นนั่นเปิดให้เข้าชมได้แล้วน่ะสิอยู่พู้นค่ะ เข้าไปทางในพู้นแม่นปางช้าง อันนี้อยู่ใกล้กับอุทยานค่ะ ข้างหลังเป็นเขาเป็นป่าเบิดเลย พู้น อันนี้เจ้าของปางช้างค่ะ ชื่อว่าดำ ต้องเอิ้นนายหัว นายหัว <laughs> นายหัวมีเห็บนะนายหัว <laughs> ฉกปกมาก แงดด้วย บรรยากาศรอบๆค่ะ อันนี้เพิ่นก็ เจ้าของเพิ่นก็กำลังตกแต่งอยู่คือกันค่ะ เอาหินจริงมาลง แล้วก็แต่งเป็นลำธารเป็นหยังไป นี่เป็นต้นบักยอเด้อค่ะนี่ มีบักยอเสยพู้นดอก บัดนี้ก็น้ำก็สิตะลูดลงมาคลองนี้ นี่เพิ่นดูดน้ำออกประมาณสามมื้อแล้วเดะนี่ค่ะ ฝนตกลงมาอีกแล้ว มีฮอดผักกันจอง อันนี้สิเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องได้เฮ็ดน้ำตกใส่นะคะ ขนาดประมาณสามเมตร สูงสองเมตรค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราสิเฮ็ด เอ่อ ตัวใหญ่ไปให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เราค่อยเฮ็ดตัวนี้เพิ่มเติมค่ะ ให้ลูกค้าเพิ่นก็เอาหินแท้มาอั่น คล้ายๆเฮ็ดเป็นลักษณะของแบบไว้แล้วก็คูนดินใส่เสร็จแล้วก็เทปูน ทางใต้มี footing เพราะว่าดินอยู่นี่เป็นดิน เป็นดินทรายๆแหน่ค่ะ อาจจะยังนิ่มๆอยู่ เราก็เท footing เทอิหยัง แล้วก็เทพื้นกันไว้นำค่ะ นี่ก็สิ อันนี้ก็สิอยู่พู้น จุดนี้สิยังบ่จบแค่นี้นะคะ ยังสิมีต่อออกมาให้น้ำตกอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวลูกค้าเพิ่นสิเพิ่มเติมแบบว่าเฮ็ดให้น้ำมันล้นลงมานี่เอง กลับลงไปในคลองทางหลังพู้นน่ะค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เสร็จดี เบิ่งก่อนว่ารอลูกค้าจบจุดนี้ก่อน เราก็สิค่อยสิจบจุดนี้ของเราได้ แล้วก็มีเหลืออีกจุดพู้น สิเห็นบ่น้อเป็น อั่น ท่อกลมกลมน่ะค่ะ ลูกค้าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นบ่อน้ำไว้อีกจุดหนึ่ง แล้วก็ให้มันตกลงไป ให้มันตกลงไปพี้ค่ะ แล้วก็ดึงน้ำในบ่อกลับไปใส่ใหม่ แต่ว่าเดี๋ยวเราสิเฮ็ดน้ำตกไว้อีกจุดหนึ่งอยู่พู้น ก็สูงประมาณสามเมตรนี่ล่ะค่ะ ก็เชื่อมกันค่ะ เชื่อมกัน เพียงแต่ว่าตอนนี้เรายังเว้นไว้อยู่ให้ ให้ช่างเพิ่นเฮ็ดงานได้เนาะ ค่ะ นี่ก็ อืม ท่อขึ้นนับได้ตอนนี้แล้วที่ ที่ใช้เมนตัวนี้ประมาณจัก เก้า เก้าจุดค่ะ จุดพักที่พักเราพักกันอยู่นี่นะคะ พู้น เต็นท์เลี้ยงรับทราบเข้าไปพู้น มื้อนี้ก็ค่อนข้างถือว่าทุลักทุเล ได้งานน้อย
มีแล้วตอนเช้าเขาได้หลายเลย
อืม งานขึ้นปูนหน้าแรกคิดว่าน่าอีกจะประมาณสองถึงสามมื้อ แต่ว่าสิให้ช่างเพิ่นไล่ลายไปนำก้นน่ะค่ะ เกาะพะงันก็ถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเกาะหนึ่งเลยนะคะ แต่ว่าอันจุดที่เราได้มาอยู่นี่ค่อนข้างที่สิอยู่ไกลกับธรรมชาติคัก ตื่นมายามมื้อเช้าอากาศโคตรดีแล้วค่ะ แล้วก็บ่วุ่นวายนำเนาะ ถึงสิมีชาวต่างชาติหลาย แต่ว่าเรา พอเราเข้าไปในเมืองพู้นค่อยแบบ อาจสิวุ่นวายแหน่ แต่ว่าสำหรับหนู หนูมักบรรยากาศแบบนี้มากมากเลย ตื่นเช้ามาเสียงนก มีฮอดตัว บางคืนมีฮอดตัวนิ่มเดะค่ะ ตัวนิ่มที่เป็นเกล็ดน่ะแหม ตัวลิ่นน่ะแหมค่ะ น่ะ แล่นมาอยู่นี่ ช่างเพิ่นนั่น มันกระโดดลงบ่อ เพิ่นเอิ้นหนูไปเบิ่งอยู่ แต่ว่าหนูบ่เห็น <laughs> มาเห็นแต่เพิ่นถ่ายคลิปไว้ หนูบ่ได้ถ่ายคลิปลงไว้เนาะ ค่ะ ต้นใหญ่ใหญ่นั่นเป็นต้นบักกอกเดะค่ะ ต้นบักกอก ตำบักหุ่งได้เลยล่ะ แต่ว่าหน่วยมันใหญ่ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็มาเรียกน้ำย่อยกันประมาณนี้เนาะค่ะ หลังจากที่บ่ได้ลงคลิปไปโดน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  เดี๋ยว อืม ปัญหาก็คือมันต้องมี Wi-Fi ลงคลิป เดี๋ยวหนูสิพยายามเบิ่ง เพราะว่าอยู่นี่น่ะแทบจะบ่มีสัญญาณ เทิงสัญญาณโทรศัพท์ ลูกค้าหลายหลายคนก็โทรมาอาจจะบ่ติด ยังใช้เบอร์เก่าอยู่เด้อค่ะ แต่ว่า ช่างเพิ่นน่ะบ่มี บ่มี อ่า สัญญาณโทรศัพท์ของ True น่ะใช้บ่ได้เลยค่ะ อยู่นี่ วันทู call ยังพอมีบ้าง แล้วก็ต้องรอจังหวะเลิกงานแล้วก็มาอยู่ใกล้ใกล้ Wi-Fi ถึงสิพอมีคลื่นอินเทอร์เน็ต อ่า add LINE ก็ได้เด้อค่ะ add LINE เป็นเบอร์โทรก็ได้ ถ้า ถ้าสมมุติลูกค้าท่านใดที่แบบว่าติดต่อเรามา อาจจะบอกว่า เออ เปลี่ยนเบอร์ไปแล้วบ่ โทรบ่ติดจั่งซี้นะคะ ยังใช้เบอร์เก่าค่ะ เพียงแต่ว่าสัญญาณไม่มีนะคะ ติดต่อทาง LINE ได้เลยนะคะ LINE ก็เป็นกับเบอร์โทรค่ะ เบอร์โทรหนูก็เคยลง ลงคลิปไว้แล้วนะคะ เอ่อ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่มื้ออื่นค่ะ ถ้าเกิดฟ้าดีดีแดดโล่งโล่ง เดี๋ยวหนูสิพา อาจสิมี เอ่อ พาไปเบิ่งปางช้างนำแหน่หน่อยหนึ่งค่ะ สิขออนุญาตเพิ่นเข้าไปถ่าย เพราะว่าหนูเคยเข้าไปเทื่อหนึ่งแล้ว แต่ว่าบ่ได้ถ่ายไว้ให้เบิ่ง อันนี้ก็มาอยู่เกาะรายล้อมด้วยทะเล แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ไปเห็นทะเลจักเทื่อ <laughs> เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ